บนพื้นที่สูงของภาคเหนือ ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกที่โอบล้อม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นเมือง ที่ยังคงดำรงวิถีชีวิตดั้งเดิม สะท้อนผ่านศิลปะ วัฒนธรรม และอาหารพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ หนึ่งในอาหารพื้นถิ่นที่เป็นภูมิปัญญาสำคัญของชาวไทยพื้นเมืองก็คือ จอผักกาด เมนูเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความกลมกล่อมของรสชาติและกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่น
สวัสดีค่ะ แม่คำมาโพธานะคะ เป็นแม่บ้าน
สวัสดีเจ้า ชื่อกีวราศรีพรหมเจ้า ชื่อเล่นชื่อหนูนา เป็นแม่ค้าขายโรตี แต่วันนี้จะมาแนะนำเรื่องผักกาดจอเจ้า
เจ้าอาหารไทยพื้นเมืองวันนี้เราจะแนะนำผักจอผักกาดนะเจ้า การจอก็คือการตุ๋น วัตถุดิบมันก็มี มี เอ่อซี่โครงหมูนะคะ เราจะใช้ซี่โครงหมูค่ะ มีผักกาด
อันผักกาดนี่ใจเป็นผักกาดจ้อนนะเจ้า
มี ผักกาดจ้อนนะคะ จ้อน แล้วก็ ส่วนผสมก็จะมี มีถั่วเน่านะเจ้า แล้วก็มีถั่วมีมะขามเปียก มีกะปิ อืมกะปิย่างนิดหน่อย แล้วก็ มีเครื่องปรุง มีผงนัวนิดหน่อย มีเกลือ แล้วก็จะ มีหอมแดงเจ้าหอมแดงเราจะโปะหอมแดงใส่ แล้วก็ มีเจียวหอมแดงตัวแล้วก็ จะจิ้มด้วย พริกค่ะพริกย่าง
พริกย่างพริกส่วนของผักกาดจอนี่จะมีฤทธิ์เหมือนยาระบายค่ะ เวลากินแล้วจะสบายท้องค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองที่กินได้ทุกทุกเพศทุกวัย
ค่ะ สวัสดีเจ้า แม่ชื่อแม่ทองคำ มาสลัดนะเจ้า แล้วชื่อเล่นชื่อทองคำเจ้า
สวัสดีเจ้า ชื่อพรชนนวสวงนะเจ้าปิรัตนะเจ้า วันนี้ก็จะมาเอ่อ อู้ในเรื่องสมุนไพรที่ใส่ในจอผักกาดเจ้า แล้วก็จะมีมะขาม มะขามนี้จะมีฤทธิ์ในการระบายค่ะ
แล้วก็ในจอผักกาดของเราก็จะมี หอมแดงนะเจ้า หอมแดงนี่ขาดไม่ได้ เพราะว่าหอมแดงนี่มันจะแก้หวัด ลด คอเลสเตอรอล แล้วก็มันจะเป็นยาแก้อักเสบบางตัวบางอย่างเจ้า ขาดไม่ได้นะเจ้า แล้วอย่างกับหอมแดงนี่นะเจ้าจะหาง่ายในท้องถิ่นของเราเจ้า จะมีทุกฤดูแล้วที่บ้านแต่ละบ้านมันก็ต้องมีหอมแดงทุกอย่างเจ้า ต้องใจทุกอย่าง ถ้าเป็นจอผักกาดนะเจ้าที่กินได้ทุกฤดูค่ะมันเป็นอาหารพื้นเมืองของเราเป็นอาหารพื้นบ้านอยู่แล้วเจ้าหาง่าย หาง่ายในจอผักกาดอย่างจอผักกาดเราก็ปลูกเองได้ ของที่ใส่ในจอผักกาดเราก็หาเองได้ค่ะ มันมีในหมู่บ้านเราอยู่แล้ว
เจ้า จอผักกาดนี่ก็เรา อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำนะเจ้าตั้งน้ำ ให้เดือดก่อนแล้วก็ใส่ซี่โครงหมูเข้าไปต้ม ต้มให้ให้ให้พอเปื่อยนิดหน่อยนะเราก็เอาผักกาดเข้าใส่นะเจ้า พอใส่แล้วก็เราจะมีการโขลก โขลกไอ้ ถั่วเน่าแล้วก็ ถั่วเน่ากะปิโขลกด้วยกันแล้วก็ ตักเข้าใส่ที่จอผักกาดถ้า รอให้จอผักกาดเนี่ยเปื่อยเปื่อยน้อยนึงแล้วก็เราก็เอาถั่วเน่าเข้าใส่กับกะปินะแล้วก็ตุ๋นไว้แหมสักสักพัก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงปรุงด้วยเกลือปรุงด้วยเกลือแล้วก็อ่าผงนัวนิดหน่อยแล้วก็ตุ๋นไว้ พอผักเปื่อยแล้วก็ใส่มะขามขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่มะขามเข้าไปเจ้าแล้วก็ชิมปรุงรสชิม ก็ได้แล้วก็ เรียบร้อยอะจ้ะ
สุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายของตรงนั้นก็คือต้องมี หอมแดงเจียว
เจียวหอมแดงเจ้า
บางคนเปิ้นก็เจียวหอมแดงแล้วก็เอามาใส่ในจอผักกาด บางคนเปิ้นก็เจียวเสร็จแล้วเปิ้นก็เอา
บางคนก็ เอาผักเขาจอผักกาดเขาเปิ้นฮ้องว่าเจ้าเจ้าอีเนาะ
เอาจอผักกาด ลงไป เจียว
เจ้าผักกาดจอเจ้าผักกาดจอเจ้า
ก็กินได้
กินได้
อร่อยเป็นของพื้นบ้าน
กับ กับพริกทอดอร่อยเจ้า
จากเรื่องราวที่ได้นำเสนอในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่า จอผักกาดไม่ใช่เพียงแค่อาหารพื้นบ้านธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมของชาวไทยพื้นเมืองที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ในตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่